สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนแก้อาการของคนที่ลง QV แล้วภาพมันเบลอนะคะ มันเราเข้าโหมดถ่ายรูปไปแล้วมันเบลอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีวิธีแก้ยังไง ก็ให้ทุกคนนะคะเปิด OpenIV ของตัวเองขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิด Edit Mode แล้วก็ให้ทุกคนนะคะดาวน์โหลดลิงก์ที่ทิ้งไว้ให้ตรงใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็เปิดตามเลยค่ะ ให้เข้าไปที่ GTAV Remake นะคะ แล้วก็ GTAV Remake ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ Option นะคะ แล้วก็จะมี No Motion Blur ตรงนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะลากลง OpenIV เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะมันก็จะขึ้นให้ Install นะคะ ก็กด Install ไป แล้วก็ Mod Folder นะคะ แล้วก็ Install ตรงนี้ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งค่ะ เท่านี้นะคะก็จะลง motion blur เสร็จแล้วก็ให้ลองเข้าไปดูในเกมเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ